ลูกมันมี shape มี triangle มี triangle มีเล็ก มี มี เออ มี square มี circle มี square มี rectangle
แล้วต่างกันยังไงครับ แต่ละอันเนี่ย
มันอันเนี้ยต่อกันเป็น rectangle เลยครับ
อืม มีสีอะไรบ้างล่ะครับ มีสีอะไรบ้างครับ
มีสี pink มีสี blue มีสี green มีสี red มีสี white มีสี orange
ไหน black ไม่ใช่ white
black
อืม
มี black มี orange
แล้วอันนี้เรียกว่าอะไร
triangle
pink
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 triangle
triangle pink
triangle
pink
pink triangle
pink triangle
อืม pink เป็นคำขยายอยู่ข้างหน้า triangle แปลว่า แปลว่า
pink ค่ะ
สามเหลี่ยมสี
สี
ชม
พู
อืม อันนี้ blue
blue square
ถูกต้องเก่งมากเลยครับ แปลว่า
blue square
แปลว่า
แปลว่า blue
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี
สี blue
สีฟ้า
สีฟ้า
อันนี้นะครับ
rectangle green
Green rectangle
rectangle green
green ต้องมาก่อนคำสีต้องมาก่อน green
green
rectangle
green green rectangle
ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับ
green rectangle
แปลว่า
แปลว่า
สี่เหลี่ยม
เหลี่ยมผืนผ้า
สี
เหลี่ยมผืนผ้า
สี
เหลี่ยสี green
สีเขียวใช่ไหมครับ
เขียวใช่
อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ภาษาอังกฤษว่า
ว่า triangle red
red ก่อน เอา red มาก่อน
red
triangle
triangle red
red triangle
red triangle
แปลว่า
แปลว่า red
สาม
เหลี่ยม red
สี
ลีสี สีแดง
อืม red triangle แปลว่า
red ค่ะ
สามเหลี่ยม
เหลี่ยม
สี
สีแดง
อ่า อันนี้ ภาษาอังกฤษว่า
Black circle
โอ้ ถูกต้องเก่งมาก ภาษาไทยแปลว่า
Black
วงกลม
กลม
สี
ดำ
อืม เก่งมากครับ สุดท้ายแล้ว อันนี้
Square square orange
ผิดสลับกัน ต้องเอา orange ขึ้นก่อน orange square
Orange square
ภาษาไทยว่า
โอแปลว่าสีส้ม
สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีส้ม
ตัดสีส้ม
อ่ะ ทบทวนนะ ทบทวนเอาใหม่นะ
โอเค
อันนี้ครับ อันแรกคือ
คือ
ภาษาอังกฤษ
แปลว่า
ภาษาอังกฤษคืออะไร อย่าโยกเยก อย่าโยกเยกมาก
ภาษาอังกฤษแปลว่า
ภาษาอังกฤษคือ
ภาษาอังกฤษคือ pink red Thai pink red
พิงค์ ถูกแล้ว
pink triangle
เย้ เก่งมากเลย ภาษาไทยแปลว่า
pink triangle
ภาษาไทย
แปลว่าสีชมพู
สามเหลี่ยมก่อน ต้องพูดสามเหลี่ยมก่อน
สามเหลี่ยม
สี
สีชมพู
เก่งมาก อันนี้ ไหม
ชอบคลิปนี้ลืมกด
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ